เพื่อนเพื่อนจ๋าช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้หนูจีนกับพี่จาด้วยนะจ๊ะ
หนูจีนกับหนูจา ตอน ต้นคริสต์มาส เย็นนี้พ่อพาเด็กๆนั่งรถเมล์กลับบ้าน เด็กน้อยทั้งสองแหงนหน้าไปทางหน้าต่างรถ ลมเย็นที่กระทบเข้าแก้มของเด็กทั้งสองทำให้รู้ว่าฤดูหนาวกำลังจะเริ่มต้นขึ้น พระอาทิตย์คล้อยต่ำ สีของท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อนๆเป็นความงดงามธรรมดาที่ใครหลายคนอาจจะไม่เคยแหงนหน้ามอง ตัวรถเมล์แล่นไปอย่างช้าๆ พ่อพ่อดูนั่นสิจ๊ะ หนูจีนเรียกพ่อพร้อมชี้นิ้วไปยังต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นเด่นเป็นสง่าอยู่ริมถนน หอ สวยจังเลยเนาะ หนูจาพูดและมองต้นไม้นั้นอย่างไม่ละสายตาต้นไม้สีเขียวมีใบเป็นชั้นๆ แต่ละชั้นของต้นถูกประดับตกแต่งไปด้วยดวงดาว แสงไฟ และอุปกรณ์ตกแต่งที่มีสีสันสวยงามตามแบบต่างๆ กล่องของขวัญกล่องใหญ่ขนาดนั้นเขาห่ออะไรไว้เหรอคะพ่อ ใช่ใช่ มีตั้งหลายกล่องเอามาวางไว้ใต้ต้นนี้ทำไมเหรอคะ หนูจีนและหนูจาผัดกันตั้งคำถามพ่อได้แต่นั่งอมยิ้มกับความน่ารักและความไร้เดียงสาของลูกทั้งสอง นั่นเขาเรียกว่าต้นคริสต์มาส ทุกๆวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เป็นวันคริสต์มาส ชาวคริสต์ทั่วโลกจะทำการฉลองวันประสูติของพระเยซู ผู้เป็นศาสดาสูงสุดของพวกเขา พ่อจึงเล่าให้เด็กๆฟังต่อไปอีกว่าการฉลองนั้นเป็นการฉลองความรักที่พระเจ้ามีต่อโลกมนุษย์อย่างเป็นจริงเป็นจัง พระเจ้าทรงรักมนุษย์มากถึงกับยอมส่งพระบุตรแค่องค์เดียวของพระองค์ให้มาเกิดเป็นมนุษย์ มีเนื้อหนังมังสา ชื่อว่าเยซู การที่พระเจ้าได้ถ่อมองค์และเกียรติลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจากการเป็นทาสของความชั่วและบาปกรรมต่างๆคือความสำคัญของวันคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสตามตำนานกล่าวไว้ว่าในสมัยโบราณ ต้นคริสต์มาสหมายถึงต้นไม้ในสวนสวรรค์ ซึ่งอดัมและอีฟไปหยิบผลไม้มากินและทำบาป ไม่เชื่อฟังพระเจ้า และในทศวรรษที่ สิบเอ็ด ชาวคริสต์ได้แสดงละครถึงความหมายของคริสต์มาสและเอาต้นไม้ต้นหนึ่งไว้ตรงกลางเพื่อประดับฉาก เป็นการแสดงถึงบาปกำเนิดของอดัมและอีฟ ต้นไม้ที่ใช้นั้นเป็นต้นสน เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่หาง่ายที่สุดในประเทศนั้น ต้นสนเลยกลายเป็นต้นไม้สัญลักษณ์ในวันฉลองคริสต์มาสมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนของประดับตกแต่งต่างๆบนต้นคริสต์มาสก็มีความหมายนะ แต่พ่อเองก็จำไม่ได้ รถเมล์แล่นผ่านต้นคริสต์มาสที่ตกแต่งด้วยความงดงามไปอย่างช้าๆ เด็กน้อยทั้งสองเหลียวมองต้นสนนั้นจนลับตา